สวัสดี ฉันคือ KaRa ผู้แทนจากทีมสหพันธ์กาแล็กติก และความรับผิดชอบของฉัน คือการทำงานร่วมกับอัฏฐาโดยตรง ในการต่อสู้กับกลุ่มลับ และผู้ที่พยายามทำร้ายมนุษยชาติ ฉันมีความสุขที่ได้กลับมา และแบ่งปันการอัปเดตใหม่เหล่านี้กับทุกคนบนโลกของคุณ คุณอยู่ในช่วงสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงในแม่ไก่อ้า ทุกวันจะมีผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ตื่นขึ้น และเริ่มเห็นว่าความเป็นจริงของพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่ควรเป็น Deep State รัฐลึก ได้จัดการและเผยแพร่เรื่องโกหกผ่านสื่อของคุณ เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ หากคุณสังเกต ทุกครั้งที่ความมืดพยายามคิดหาวิธีใหม่ในการพรากอิสรภาพของคุณไป เช่น การตัดสินใจด้วยตนเอง วิธีการดำเนินชีวิต และสิ่งที่ควรใส่เข้าไปในร่างกายของคุณ อย่าปล่อยให้พวกเขาหลอกคุณ เพราะพวกเขาไม่ใส่ใจความเป็นอยู่ของคุณ พวกเขาวางแผนไว้นานแล้วว่าจะลดจำนวนประชากรบนดาวเคราะห์ของคุณ และตอนนี้พวกเขากำลังดำเนินอยู่ คุณกำลังอยู่ในสงคราม หลายคนเริ่มต่อสู้เพื่ออิสรภาพและสิทธิในการมีชีวิตอยู่แล้ว สิ่งมีชีวิตมืดซ่อนยารักษาโรคบางชนิดไว้ทั้งหมด เนื่องจากเป้าหมายของพวกมันไม่ได้อยู่ที่ความเป็นอยู่ของคุณ แผนการของพวกมันคือการเอาชนะการต่อสู้ครั้งนี้กับคุณเท่านั้น โชคไม่ดีสำหรับพวกมัน พวกมันสูญเสียพื้นที่มากขึ้นทุกวัน แผนการของพวกมันล้มเหลว เพราะคุณตระหนักว่าคุณมีพลัง พวกมันมีจำนวนน้อยกว่า ทีมของฉันได้รับมอบหมายให้ปกป้องคุณและอารยธรรมอื่น ๆ จากการเข้าไปพัวพันในความขัดแย้งระหว่างกาแล็กติก ใช่ พวกมันพยายามทำลายโลกและดาวเคราะห์ดวงอื่น ๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แรปทีเรียน ดราโก โอไรออน และเผ่าพันธุ์อื่น ๆ เข้าไปพัวพันกับกลุ่มรัฐลึก มาเฟียคาซาเรียน และอื่น ๆ เนื่องจากพวกมันมีแผนการของตนเองในการยึดครองจักรวาลทั้งหมด ฉันพบว่าแผนของพวกมันทะเยอทะยานเกินไป พวกเราชาวกาแล็กติกไม่สามารถยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ ซึ่งนั่นจะเป็นหายนะสำหรับอารยธรรมหลาย ๆ แห่ง ความสมดุลและสันติภาพต้องได้รับรักษาไว้ในจักรวาล โปรดอย่าตกใจ ฉันแค่อยากแจ้งให้พวกคุณทุกคนเกี่ยวกับวาระของพวกมัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเรา เพราะพวกมันอยู่บนเส้นทางนั้นมาเป็นเวลาหลายยุคหลายสมัย ขอแสดงความยินดีที่คุณต่อต้านและยืนหยัดเพื่อการเปลี่ยนแปลงของคุณ และมุ่งหน้าสู่การเป็นมนุษย์แห่งกาแล็กติก เมื่อไม่นานมานี้ คุณสังเกตเห็นการขาดแคลนเสบียงอาหารของคุณ ซึ่งเป็นเรื่องชั่วคราว สิ่งนี้เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ หนึ่งในนั้นคือการไหลเวียนระหว่างธุรกิจต่างๆ ถูกขัดจังหวะด้วยโรคระบาด ตู้คอนเทนเนอร์อยู่ในสต็อกในท่าเรือ พันธมิตรกำลังตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้ว่ามีการค้ามนุษย์หรือไม่ และวิญญาณที่ชั่วร้ายกำลังสร้างการขาดแคลนอาหารปลอมๆ แม่ไก่อ้ามีพืชที่กินได้ซึ่งยังไม่ถูกค้นพบนับพันชนิด คุณจะไม่มีวันหมดอาหาร โปรดเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณต่อไป เพื่อให้อยู่เหนือพลังงานเชิงลบ และเรื่องไร้สาระที่พวกมันนำมาสู่ชีวิตประจำวันของคุณ มองในแง่ดี สิ่งดีๆ มากมายเกิดขึ้นทุกวินาที ม่านกำลังหลุดลงมาเหมือนกำแพงเบอร์ลิน คุณกำลังเข้าใกล้การเป็นโลกเสรีที่ไม่มีผู้ควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆ DY กำลังดำเนินอยู่ ไม่มีอะไรหยุดยั้งสิ่งนั้นได้ ฉันรอคอยวันที่ทีมกาแล็กติกของฉันจะลงจอดบนโลกและช่วย จัดตั้งศูนย์แสงทั่วโลกของคุณ และช่วยรักษาประชากรของคุณ ขอบคุณ ช่องสื่อสารจักรวาล โชคชะตาของคุณอยู่ในมือของคุณ คาร่า ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez